พระนาง Nadech Yaya เมื่อวานนี้นะคะ ก็บินลัดฟ้าค่ะไปถ่ายทำละครเรื่องลิขิตรักนะคะของผู้จัดแอนทองประสมค่ะ ก็มีแฟนคลับนะคะไป รอส่งกันพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไปเยอรมันด้วยนะคะ ส่วนผู้จัดแอนแล้วก็ผู้กำกับพี่แอลเนี่ยนะคะไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อที่จะไปเตรียมงานล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
ทั้งคู่เมื่อมาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะก็ Nadech ก็เดินทางมาพร้อมกับแม่แก้ว ส่วน Yaya ก็มาพร้อมแม่ปา แต่ว่าแม่ปาเนี่ยมาส่งเฉยๆนะคะไม่ได้ไปครั้งนี้ด้วยค่ะกองละครก็จะไปถ่ายทำกันทั้งหมด
ค่ะ
สิบสอง วันค่ะ เพื่อถ่ายฉากในประเทศสมมุติของเจ้าหญิงอลิสเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ Nadech บอกว่ามีทั้งฉากหวานฉากบู๊นะคะ ส่วน Yaya เตรียมตัวยังไงบ้าง Nadech เตรียมตัวอะไรบ้าง เห็นบอกว่าที่เตรียมมากที่สุดคือชุดชั้นในนะคะ เสื้อผ้าอื่นไม่ได้เตรียม
ไม่ต้องเตรียมเหรอคะ
ค่ะ
เตรียมเสื้อผ้าไปนิดเดียวเองครับเพราะว่ายังไงก็ต้องใส่ชุดของกองละครเนาะแล้วก็ ของกองละครมันก็จะเป็นชุดที่หนาขึ้นมาหน่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
พี่แอนกับพี่แอลใส่เต็มเอียดเลยค่ะ แต่ละวัน
เป็นช่วงเวลาที่ทั้งพระเอกนางเอกเนี่ยได้ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ มันจะมีแบบไปนู่นไปนี่ด้วยกันแอบไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมมีคิวซีนซีนแอคชั่นอยู่ครับผมก็เป็นฉากตอนแรกๆเลยที่แบบเราได้เจอนางเอกครั้งแรกอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าต่างคนต่างไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่ว่าก็ก็มาช่วยกันอะไรประมาณนี้ครับมันก็ไม่ไม่เชิงหนักมากนะครับคือถ้าเทียบมันก็จะมีวันว่างจะว่างช่วงช่วงบ่ายช่วงเช้าอะไรเงี้ยมีมี มีมันจะมีบ้างแบบบางทีก็ว่างช่วงเช้าช่วงบ่าย
ทีมงานทุกคนแบบว่าทุ่มเทกันมากๆสำหรับเรื่องนี้นะคะแบบเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆ
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเห็น ความสวยงามของประเทศไทยรีซอสหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์กับเยอรมันที่เราจะไปครับผม
เราก็คงจะได้เห็น
ภาพบรรยากาศ
Yaya Yaya ที่บอกว่าอยากแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงก็คือต้องไปที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วตกลงมีวันว่างไหมคะ
เออ น่าจะหาได้นะคะค่ะแล้วเดี๋ยวจะมีตามไปอีกนะคะนักแสดงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะก็จะมีอินดี้มีโยเกิร์ตนะคะแมทธิวดีนนะคะแล้วก็อีกหลายคนเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ทีมงานก็จะกลับมาที่ประเทศไทยนะคะคือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะเผื่อแฟนคลับจะไปรอรับการกลับมาของเหล่าทีมนักแสดงนะคะ
ค่ะก็ถ่ายทำไปได้เยอะ